ศึกเขมรตอนที่ 4 ถล่มสนามบินพระตะบอง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 1 เสร็จภารกิจถล่มรถถังเต54ในค่ายของมันเมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่มกลุ่มขบวนการกู้ชาติชุดของพันตรีวันซาเลนต่างถอนกำลังอาศัยการหลบหลีกหลีกหนีเล็ดลอดออกจากพื้นที่การรบกำลังทั้งหมดต้องใช้วิธีการแทรกซึมเพื่อเดินทางไปยังจุดนัดพบ ในการถอนตัวครั้งนี้สิ่งที่ต้องกังวลและต้องระวังก็คือการออกติดตามกวาดล้างของทหารเวียดนาม มันอาจจะบ้าพอที่จะออกแกะรอยในเวลากลางคืนฝ่ายแกะรอยติดตามมักจะเสียเปรียบฝ่ายหลบหนีเสมอแล้วยิ่งในครั้งนี้ด้วยแล้วพวกทหารเวียดนามดูจะออกแกะรอยไม่ได้เอาเลยการโจมตีจนรอบทิศทางทำให้จับทางไม่ถูกว่าควรจะเริ่มต้นณทิศทางใด เวลาเกือบ 5 ทุ่มคนทั้ง 20 ก็กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้งณจุดนัดพบซึ่งหัวหน้าชุดกับพ่อเฒ่าเหมอรออยู่ก่อนแล้วไปต่อเลยไหมพวกเราหัวหน้าชุดถามขึ้นลอยๆต่อทุกคน ไปไหนล่ะหัวหน้าใหญ่ ลูกน้องคนหนึ่งถามย้อนมา มีเครื่องบินกำลังคอยพวกเราที่สนามบินว่ะไปสิครับไปเดี๋ยวนี้เลยพวกเรายังไม่เหนื่อยนะ ความจริงแล้วนั้นหัวหน้าชุดอยากจะออกคำสั่งเลยแต่แกล้งสอบถามบรรดาลูกน้องก่อนทั้งนี้เพื่อผลทางด้านจิตวิทยาเสียมากกว่าเพราะในใจนั้นเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทุกคนพร้อมอยู่แล้ว เรื่องเหนื่อยไม่ต้องพูดหรอกครับหัวหน้าใหญ่ตกลงงั้นเราออกเดินทางกันเลยแผนการโจมตีเดี๋ยวไปว่ากันที่โน่นกันแล้วกันหัวหน้าใหญ่ตัดสินใจทันที เดี๋ยวก่อนผู้พัน ดีซัมโปรยผู้เป็นรองหัวหน้าชุดทักท้วงก่อน มีอะไรเหรอ เราน่าสำรวจอาวุธพวกเราก่อนนะครับตอนนี้ไอ้ลูกยาวเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะดีซัมโปรยหมายถึงลูกจรวด RPG ที่มีอยู่เพราะใจนั้นรู้ดีว่าการโจมตีเครื่องบินที่เป็นเป้าหมายใหญ่แบบนั้นคงไม่มีอาวุธอะไรเหมาะเท่าจรวด RPG แน่ ก็เห็นเหลืออยู่ 5-6 ลูกนี่ผมว่าเพียงพอแล้วนะงั้นก็พอเพราะถ้าไม่พอก็คงไม่มีเวลาไปหาที่ไหนแล้วครับออกเดินทางกันเลยดีกว่า ดีซัมโปรยในตำแหน่งรองหัวหน้าชุดจูงมือเท่าเหมอที่ทำหน้าที่คนนำทางออกเดินนำหน้าทันทีกำลังที่เหลือจัดเป็นรูปขบวนตอนเรียงหนึ่งรูปขบวนการเดินทางยุทธวิธีโดยการแบ่งคนออกเป็นส่วนส่วนส่วนละ4คนปิดท้ายด้วยส่วนระวังหลัง2คน พ่อเฒ่าเหมอแม้จะอายุมากแล้วแต่ยังคล่องแคล่วแข็งแรงแกเป็นคนที่เกิดในเมืองพระตะบองแล้วก็อยู่ที่นั่นมาจนปัจจุบันแกจึงรู้จักเส้นทางทุกเส้นพื้นที่ทุกบริเวณจึงไม่แปลกเลยที่แกจะสามารถนำทางให้พวกขบวนการกู้ชาติใช้เส้นทางลัดเส้นทางลับในเขตลาวป่าเส้นทางนั้นไม่รกทึบจนเกินไปรอดพ้นจากการตรวจพบของศัตรูและไม่ปรากฏแก่การพบเห็นของชาวบ้านอีกด้วยจึงช่วยให้การเดินทางเป็นไปได้เร็วขึ้น ค่ำคืนนั้นเวลา ตีหนึ่ง พอดีที่พวกขบวนการกู้ชาติเดินทางถึงสนามบินพระตะบองเราก็ต้องใจหายวาบเพราะบริเวณสนามบินคึกคักผิดปกติทหารเวียดนามผสมทหารเขมรเฮงสำรินเดินกันขวักไขว่ทั่วสนามบินตามจุดต่างๆมีการจุดไฟสว่างพึบพับราวกับมีงานเสียงเครื่องปั่นไฟดังกึกก้องสนามไฟฟ้าบนหอบังคับการบินกับอาคารบก.สว่างไสวอยู่มองเห็นนายทหารระดับผู้บังคับบัญชากำลังสั่งการรถกัส66คันหนึ่งวิ่งไปมารอบๆสนามบินมันคือรถลาดตระเวนรอบสนามบินเพื่อการระวังรักษาความปลอดภัยนั่นเองแม้จะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่บนรถแต่ก็พอจะเดาได้ว่าต้องมีกำลังทหารติดอาวุธพร้อมไม่ต่ำกว่า 5-6 คนเพราะนั่นเป็นสิ่งปกติของการปฏิบัติ เสียงระเบิดของอาวุธชนิดต่างๆจากค่ายรถถังเมืองพระตะบองแม้จะห่างไกลตั้ง 5-6 กิโลเมตรแต่ในเวลากลางคืนที่เงียบสงบแบบนี้เชื่อว่าเสียงระเบิดนั้นต้องดังมาถึงสนามบินเป็นแน่จึงเป็นสาเหตุให้บรรดาทหารเวียดนามโดยเฉพาะหน่วยรักษาความปลอดภัยสนามบินเคลื่อนไหวกันคึกคักผิดปกติ พวกขบวนการกู้ชาติปักหลักห่างจากขอบสนามบินในระยะกว่า300เมตรบนเนินที่สูงกว่าเล็กน้อยซึ่งพอจะอาศัยตรวจการต่อพื้นที่ต่ำกว่าได้พวกเขาไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านั้นเพราะเชื่อว่าในระยะ100เมตรพวกมันคงวางกำลังป้องกันไว้เพียบคิดไปคิดมาก็ไม่พ้นที่ต้องขอคำปรึกษาจากพ่อเฒ่าเมออีกครั้ง เอาไงดีพ่อเฒ่า ไม่นึกว่ามันจะไหวตัวเร็วขนาดนี้เลยนะ ไม่แปลกหรอกพ่อเฒ่าเสียงปืนของพวกเราอ่ะมันดังยังไงมันก็ต้องมาถึงที่นี่แล้วพวกมันก็ต้องเตรียมป้องกันเป็นธรรมดา แล้วผู้พันอยากจะเล่นกับมันวันนี้ไหมล่ะหรือจะรอวันหลังรอวันหลังก็เหลือแต่สนามบินเปล่าๆให้เราเล่นนะสิพ่อเฒ่า หมายความว่าผู้พันจะจวกกับมันวันนี้เลยอย่างนั้นหรือ แน่นอนเพราะโอกาสเล่นเครื่องบินน่ะมันไม่ค่อยมีบ่อยนักนะพ่อเฒ่าถ้าขืนปล่อยโอกาสนี้ไปพรุ่งนี้เช้าเครื่องบินมันต้องหลบไปหมดกว่าจะมาอีกทีก็โน่นแหละอีก3 เดือนน่นแต่คนของมันเต็มเลยนะพ่อเฒ่าเหมอมีอาการห่วงใหญ่เพราะไม่รู้หรอกว่าพวกขบวนการกู้ชาติจะมียุทธวิธีหรือเทคนิคการโจมตีแบบไหนพันตรีวันซาเลนยิ้มแค่นๆบนใบหน้าก่อนจะหันมาสบตากับพ่อเฒ่าคนเขมรในความมืด คนเยอะสิดีจะได้ฆ่ามันให้มันมือไปเลยหัวหน้าชุดกู้ชาติพูดออกมาด้วยความลำพองแต่ก็แฝงไปด้วยท่าทีของความมั่นใจเราหันมาทางหัวหน้ารองที่ร่วมรบกันมาตลอดชีวิตของการเป็นทหารตั้งแต่ยังสังกัดในกองทัพแห่งชาติจนมาถึงกองทัพของขบวนการกู้ชาติ ว่าไงซัมโปรยเอาไหมเอาสิผู้พันฟาดกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ดีซัมโปรยตอบด้วยความมั่นใจแบบไม่ต้องใช้ความคิดอะไรก่อนเพราะใจนั้นก็ต้องการเข้าทำลายพวกศัตรูอย่างเวียดนามอยู่แล้ว ตกลงงั้นลองสอบถามทางพ่อเฒ่าเมอดูก่อนพ่อเฒ่าพอจะรู้ไหมว่าบังเกอร์ของพวกมันอยู่ตรงไหนบ้างก็อยู่รอบๆสนามบินนั่นแหละมีอยู่ทั้งหมด6บังเกอร์ในนั้นปกติเห็นมีคนอยู่ 3-4 คนประจำนะ ตอนนี้คงไม่น้อยกว่า6คนแน่ละผมว่าว่าแต่ว่าบังเกอร์มันเป็นแบบเปิดหรือแบบปิดล่ะพ่อเฒ่าเป็นแบบปิดทั้งหมดเลยอยู่ทางด้านหัวทางวิ่งด้านละแห่งแล้วทางด้านข้างอีกข้างละ2แห่ง หัวหน้าขบวนการกู้ชาติมองกราดไปทั่วสนามบินจากแสงสว่างที่พอจะทำให้เกิดฉากเงาเบื้องหลังกับความยาวที่สังเกตจากระยะทางวิ่งของรถลาดตระเวนรอบสนามบินก็พอจะเดาหรือกะระยะห่างของแต่ละบังเกอร์ได้ บังเกอร์แต่ละจุดน่าจะห่างกันกว่า100เมตรอาจจะถึง200เมตรระยะห่างขนาดนี้มันเป็นช่องโหว่ของแนวบังเกอร์ณจุดที่อยู่บนแนวเดียวกันของสองบังเกอร์มันจะไม่กล้ายิงเพราะจะทำให้วิถีกระสุนไปถูกพวกเดียวกันที่บังเกอร์ด้านหน้าได้ หัวหน้าขบวนการตัดสินใจทันทีที่จะเอาจุดนี้เล็ดลอดเข้าไปโจมตีเครื่องบิน R30 ที่จอดอยู่กลางทางวิ่ง แล้วด้านหลังหอบังคับการบินมีบังเกอร์ไหมพ่อเฒ่า ไม่มีหรอกผู้พันตกลงงั้นแจ๋วเลยซัมโปรยท่านเอาคนไป3ใช้เบ40ให้2คนโจมตีทำลายหอบังคับการอีกคนฟาดไอฮอ2ลำที่จอดอยู่หน้าหอนั่นเดี๋ยวไอตัวใหญ่R30ผมฟาดเองครับผู้พัน ดีซัมโปรยผู้เป็นรองหัวหน้าชุดเรียกมือสังหาร RPG B40 จำนวน3คนแล้วแยกตัวออกไปทันทีลูกจรวดถูกเรียกมาจาก B40 กระบอกอื่นเพื่อเพิ่มเติมให้กับมือสังหารจนได้คนละ4ลูกเต็มอัตราบรรทุก ดีซัมโปรยกับลูกน้องแยกตัวออกไปพันตรีวันซาเลนเรียกเอาเบ40จากลูกน้องอีกคนลูกน้องรู้ดีว่าหัวหน้าใหญ่กำลังจะลงมือด้วยตัวเองมันจึงคัดค้านด้วยการขอรับอาสาแต่คนอย่างพันตรีวันซาเลนผู้มีลักษณะผู้นำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวไม่ยอมให้ใครรับแทนยืนยันอย่างแน่วแน่ที่จะลงมือโจมตีด้วยตัวเองให้ได้แม้ลูกน้องหลายคนจะพยายามทัดทานก็ไม่เป็นผล กระทั่งพันตรีวันซาเลนแยกตัวออกไปโดยสั่งให้ทุกคนคอยอยู่ณที่เดิม หัวหน้าชุดขบวนการกู้ชาติขวาเบ40ที่บรรจุลูกพร้อมแล้วกับลูกอะไหล่ใส่หลังอีก4ลูกโดยไม่สนใจ M16 แต่ในตัวยังเหลือปืนพกขนาด11 มม.กระสุนเต็มกับอะไหล่อีก2แม็ก14นัดเจ้าตัวคิดแล้วเท่านี้ก็คงจะเพียงพอหากใจเย็นพอที่จะใช้มันพันตรีวันซาเลนบุกเดี่ยวตัดออกทางด้านหลังเตรียมวกเข้าเจาะด้านกลางของความยาวทางวิ่งณจุดที่ใกล้เหยื่อสังหารมากที่สุดกระทั่งได้แนวทิศที่พอใจเหลือระยะอีก100เมตรกว่าๆรถลาดตระเวนรอบสนามผ่านมาจึงต้องหมอบราบนิ่งเงียบกับพื้นก่อนผืนหญ้ากับพวกไม้เล็กๆที่มีอยู่ประปรายช่วยทำให้ร่างของเขาสูงกว่าพื้นระดับเพียงนิดเดียว รถลาดตระเวนผ่านไปแล้วมือสังหารระดับหัวหน้าชุดจึงเริ่มคืบคลานต่อไปอย่างใจเย็นเงียบช้าและเบามองไปทางซ้ายทางขวามองเห็นเงาของบังเกอร์ที่สูงกว่าพื้นระดับตัดกับขอบฟ้าห่างออกไปด้านละเกือบ100เมตรจึงพอมั่นใจได้ว่าช่องว่างระหว่างบังเกอร์ที่มีความมืดเป็นเงาดำบดบังอยู่คงจะรอดพ้นจากการมองเห็นของศัตรูในบังเกอร์นั้นได้พร้อมกันนั้นก็อดไม่ได้ที่จะต้องมองไปทางด้านหน้าและด้านหลัง ใจนั้นภาวนาให้คุณพระคุณเจ้าช่วยดลบันดาลอย่าให้พบกับพวกลาดตระเวนเดินเท้าเลยเพราะหากพบกันแล้วแผนการของเขาต้องล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเป็นแน่ แต่ละช่วงของการคืบคลานไปนั้นบางช่วงต้องหยุดก่อนไม่ใช่พักเหนื่อยแต่เป็นการหยุดเพื่อสังเกตสิ่งผิดปกติที่อาจจะมีมาและก็รอดพ้นไปได้ทุกครั้งแม้จะหยุดสังเกตการแล้วถึง 4-5 ครั้ง เหลือระยะอีกประมาณ30เมตรจึงจะถึงแนวเส้นบังเกอร์ทั้งสองพันตรีวันซาเลนหยุดนิ่งอีกครั้งคราวนี้หยุดนานหน่อยเพราะบังเกอร์ทางด้านขวาซึ่งเป็นบังเกอร์ที่อยู่ด้านเหนือลมมีเสียงพูดกันของศัตรูแม้จะเป็นภาษาเขมรที่เป็นภาษาเดียวกันกับตนแต่มันก็เป็นเขมรฝ่ายเฮงสำรินที่สวามิภักดิ์กับเวียดนามศัตรูของคนทั้งชาติ เสียงนั้นแว่วมาให้ได้ยินแม้จะจับใจความไม่ได้ก็ตามแต่ก็พอจะรู้ได้ว่าพวกในบังเกอร์กำลังคุยกันอยู่อย่างสนุกสนานดูจะไม่สนใจกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาเสียเลยหรือจะเป็นเทพยดาฟ้าดินเป็นใจให้คนอย่างพันตรีวันซาเลนได้รับโอกาสทองอย่างนี้ มือสังหารอดไม่ได้ที่จะยิ้มเครียดที่มุมปากภายใต้ความมืดและความเงียบสงบยามนั้นเขาคลืบคลานต่อไปอีกอย่างย่ามใจและใจเย็นแม้ว่าเสียงพูดคุยของศัตรูในบังเกอร์ทางด้านเหนือลมจะยังคงแว่วมาให้ได้ยินอยู่อีกก็ตามความรู้สึกในตอนนี้เกี่ยวกับพวกในบังเกอร์จะหมดกังวลไปคงเหลือแต่พวกลาดตระเวนทางเท้าเท่านั้นแหละว่าจะมีโอกาสแจ็คพอตหรือไม่ กระทั่งถึงจุดที่ต้องการมือสังหารเล็งซ้ายเล็งขวาเห็นว่าอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันระหว่างบังเกอร์ทั้งสองเป้าหมายอยู่ห่างตรงไปข้างหน้ารถลาดตระเวนวิ่งไปถึงฝั่งตรงข้ามทำให้เห็นเงาดำของเครื่องบิน R30 ลำโตลำนั้นตัดกับแสงสว่างทางเบื้องหลังอย่างชัดเจน มือสังหารจัดการตั้งระยะศูนย์เล็งของเครื่องยิงที่ระยะ100เมตรทันทีแม้ระยะจริงจะไม่ถึง100เมตรดีนักแต่ความสูงต่ำของเป้าหมายมันชดเชยความผิดพลาดทางระยะได้อยู่แล้วสำหรับความกว้างของเป้าหมายที่กว้างกว่า10เมตรนั้นไม่เป็นปัญหา พันตรีวันซาเลนค่อยๆยก RPG B40 กระบอกนั้นประทับบ่าในท่านอนยิงอย่างใจเย็นแล้วเริ่มเล็ง